Right along. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Clap. Party rock is in the house tonight. Oh. Everybody just have a good time.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟุตบอลอินดี้
เออ
สัปดาห์หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเราหนีไปเที่ยวสงกรานต์กันมาละ
ใช่
ไปเที่ยวไหนมาเนี่ยปีนี้
อาร์ ซี เอ
อาร์ ซี เอ
โอ้โห
เป็นไงบ้าง
ปาร์ตี้นม
กินน้ำหรือกินนม
กินนม ปาร์ตี้นมเลย
เออ
เออ ก็วันนี้เนี่ย ช่วงอยู่ช่วงที่เราอัดเนี่ยมันเป็นช่วงบรรยากาศของงานรับปริญญา
อ้าวแล้วแต่งตัวไปงานอะไรมาเนี่ยวันนี้
อ้าวขายของน้ำ
มีแล้วที่บ้านมีแล้วไม่ต้องมาขาย
ไม่ใช่ นี่ไปนี่มา
งานไหนเนี่ย
งานรับปริญญานี่ไงรุ่นพี่ไงแต่งตัวเป็นนักศึกษา
โอ้ รุ่นพี่รับ นักศึกษา
เออ
ต้องไปคอยแบบว่าเป็นบูมคณะอยู่รอบๆอย่างนี้ป่ะประสบ
เออสวัสดีครับรุ่นพี่ เออ ก็ใครที่ กำลังเรียนอยู่กำลังศึกษาต่อช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบหัวเรียวหัวต่อนะ
อืม ใช่
จะจะเขาเรียกว่าอะไรจะไป ไหนจะทำงานอะไรอะไรเงี้ย
อืม บางคนเขาก็ยังคิดอยู่ว่าเรียนมาตั้งแต่เด็กละ
เออ
ตั้งแต่อายุประมาณกี่ขวบนะสามสี่ขวบอ่าอนุบาลหนึ่งเลย
ขวบเออ
ไล่แต่ตอนนั้นมายันจบปริญญาตรีตอนเนี้ยนับรวมเวลาประมาณร่วมยี่สิบปีได้
อืม อ่า
บางคนก็เลยคิดว่าในเมื่อเรียนมายี่สิบปีแล้ว
อ่า
ขอใช้ชีวิตสักสองปีได้ไหม
อ๋อหยุดก่อนหยุดก่อนเออแล้วแต่คนถ้าบ้านมีตังค์ก็ทำไป
เออหยุดก่อน เออ เออแต่ถ้าบ้านไม่มีตังค์
บ้านมีตังค์ก็อย่าไปทำเลย นะครับก็
อืม
ช่วงนี้นี่คนที่รับปริญญาบางทีเนี่ยมันจะมีหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตกับการเปลี่ยนแปลงนะครับยังไงก็ต้องรับสภาพกันมาให้ได้
อืม
วันนี้เนี่ยผมก็มีเรื่องราวเรื่องนึงของการเปลี่ยนแปลงมาให้ผู้ชมได้ดูกัน
เรื่องอะไรเอ่ย
เป็น อ่ะ การเปลี่ยนแปลงในชีวิตมันมีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะ
อืม
เข้าโรงเรียน
เข้าโรงเรียนใช่
อ่าตอนแรกก็จะแบบว่าเริ่มตั้งแต่อนุบาลตอนเด็กๆแล้วก็ไม่รู้อะไรการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะสองเลยบวช
อ่า อ่า ว่า
อ้าวบวชการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะ
อ่าใช่
ใช่ป่ะ
จากคนที่เคยใส่กางเกงในเป็นพระใส่ไม่ได้
เฮ้ย
อ้าวจริง
การเปลี่ยนแปลงหมายถึงการที่จะเข้าไปศึกษาพระธรรมเนี่ยก็ต้อง
ทำไมอ่ะ อืม
ต้องเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตใหม่
ใช่ใช่
อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงคือการแต่งงาน
แต่งงาน
เออที่เราที่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าหนึ่งละเราอาจจะแบบว่าตอนที่เราอยู่คนเดียวใช้ชีวิตแบบ
อ่าฮะ อ๋อ
สุรุ่ยสุร่าย
เสเพ
เฮ้ยแน่นอน
เจอหญิงไหนจีบ
แน่นอนเออ
อ้าวแน่นอนดิเข้าไปช้อน
ซันโวเลยเข้าไปซันโว
เข้าไปช้อนไหมช้อนเลย
เข้าไปซันโวเดี๋ยวมีท่าซันโวให้ดู
ท่าไหนท่าไหน
นี่ท่าซันโวธรรมดาแล้ว
อ่า ลูกยิงเหรอ
ลูกยิง
อ่าปึ้ง
เปียกใช่ป่ะเออ
อ่าแล้วท่ารันวนนี่ทำไงอ่ะ เอ้ยไม่ใช่นะวิ่งเข้าไปงัดแล้ว
หลุดเลย
เออ
เออก็
เหมือนนักฟุตบอลนะฟันโวคือยิงยิงประตูนะผมว่าอันนี้คือการทำฟาวล์
ได้อันนี้ เออเข้าข้างหลัง
เข้าไปเสียบ ฟาวนี้ฟาว
เออนะครับก็บรรยากาศช่วงของการแต่งงานเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วย
อืมใช่
นะเพราะว่าเราก็จะต้องคิดและทบทวนแล้วกับอนาคตกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตผู้อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงคือ
ใช่ จะอยู่ จะอยู่ยังไงจะเลี้ยงเมียยังไง
ใช่อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงคือมีลูกแต่งงานแล้วยังไม่เท่าไหร่นะมีลูกนี่เปลี่ยนแปลงอีกกว่าเดิมนะ
อือหือหนัก
นะครับเงินทองเงินทองทองนี่ต้องมาทั้งหายลูก
มีลูกตอนแรกอะพอว่าตอนลูกจะเข้าโรงเรียนนี่เรื่องใหญ่นะโอ้โห
โอ้โหจะคลอดตั้งแต่จะคลอดจนเข้าโรงเรียนอะ ไอตอนไอตอนที่ตอนที่ ตอนแรกเลยที่บู๊กันเนี่ย
อ่า
ประมาณห้าร้อย
อ่ะ
ค่าโรงแรม ค่าห้องห้าร้อยหลังจากนั้นเนี่ยมันกลายเป็นแสนเลยนะ
เออ
จากห้าร้อยเนี่ย
ผลพวงนี่ตามมา
เออหายจากเก้าเดือนไปอ่ะมันกลายเป็นแสนเลย
ตอนแรกบอก คุ้มไหมเนี่ยคุ้มไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ
เออ
เอาไม่เห็นออกเลยอ่ะเออไปหมดแล้ว
เออเรียบร้อยเลย
<laughs> ตูดแฟบไปเลยทีเดียว
เออนะครับก็จากห้าร้อยเนี่ยกลายเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนนี่ก็อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงวันนี้เนี่ยผมมีนักฟุตบอลหนึ่งคนที่
อืม ใช่
เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะครับเขา
อืมเขาบวชเหรอ
ไม่ใช่เขาขอแต่งงาน
เอาขอแต่งงานเลย
ขอแฟนแต่งงานกลางสนามบอลเลย
กลางสนามบอล
เออคบกับคบกับแฟนมาเป็นสิบปีมั้ง
โอ้โหสิบปี
เออปั้นเด็กอ่ะปั้นตั้งแต่เด็ก
ปั้นเด็ก อายุเขาเท่ากันไหม
ไม่เท่าไม่เท่าแฟน
ใครแก่กว่า
นักบอลน่ะแก่กว่า
แก่กว่าประมาณกี่ปี
สุสุชนเนี่ยจะประมาณรุ่นเดียวผมอะ
ประมาณ อ่า
ประมาณสองหกอะ
อ่าสามสิบแล้วแล้วผู้หญิงประมาณเท่าไหร่
สามสิบ เออ ประมาณยี่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่ห้ายี่สี่อะ
ยี่สิบห้ายี่สิบสี่อ่ะถ้าเกิดอ่ะสมมตินะตียี่สิบห้า
เออ อ่า
ผู้ชายมหกผู้หญิงมหนึ่ง
อ่า อ่า
โอ้โหนี่แบบว่าเด็กมหนึ่งเข้ามานี่เคมเลยนะ
ได้เลยโอเคหมดเลยอ้าว
เออ
ไปดูบรรยากาศก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดกันนะครับกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ครับ
ครับ
และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ไอ้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว
อันนั้นเป็นบรรยากาศสวยงามไหม
ใช่โอ้โหดูแล้วแบบโอ้ย
เออแบบว่า ลงไปคุกเข่าเลย
มีโอกาสอยากทำแบบนั้นบ้างไหม
ผมอาย
อายเลยอะ
โอ้ยผมจะขอแฟนแต่งงานก็
กล้าทำกล้ารับดิ
จะทำอะไรอ่ะ
<laughs> เออ
เอออันนั้นแล้วมันแบบว่ามันคือการเป็นแบบว่าการที่แบบแฟนคนแฟนฟุตบอลได้รับรู้ด้วยเขาเป็นกัปตันทีมสุพรรณบุรีใช่ป่ะ
อืมใช่ กัปตันทีมใช่
สุชนสงวนดีอ่ะเออโอ้โหเขาคุกเข่าขอแฟนแต่งงานต่อหน้าเพื่อนต่อหน้าแฟนบอลโอ้
แฟนบอล แฟนบอลนี่เขารู้มาก่อนไหมว่าจะมีการขอแต่งงานตรงนั้นอะ
ไม่รู้ว่าเหมือนเขาแบบมาจัดกันวันนั้นเลยอ่ะ
โอ้โห
เอ้ยหรือว่าสุชนเขาเตรียมกับทีมงานว่าผมไม่รู้ว่าคลิปมันสั้นเขาไม่ได้บอกอะไรมากมาย
เออ แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นผู้หญิงผมว่าก็ต้องรู้แหล้วอยู่ดีชวนกูเข้าไปทำไมในสนามบอลใช่ไหม
แต่เขามาอยู่แล้วเขามาบ่อยเออแฟนเขามาเออประมาณนั้นแหละเออถือไม้ประกาศเลยแต่งงานกันนะ
เขามาอยู่แล้วแต่ว่าเชิญลงไปอย่างนี้เฮ้ยต้องมีอะไรแน่ๆเลย ลองช็อตฮาไหมแต่งงานกันแล้วผู้หญิงบอกไม่
เออ ไม่เออ ไม่
เอาไม้ตีหัว
เรียบร้อยเลยกระทืบเลย
โหดไปเออ
เนี่ยสุชนก็เป็นหนึ่งเอ่อหนึ่งในนักฟุตบอลที่ขอแฟนแต่งงานต่อหน้าแฟนบอลนะ
อืม เออมันเคยมี
ไม่มีเคยมีคนหนึ่งนราธิปพันธ์พร้อม
นาทิพันเพาะ
ไปขอแฟนแต่งงานที่สนามราชบุรี
ราชบุรี
เนี่ยทุกวันนี้ยังไม่แต่ง
ขอแต่เมื่อสองปีก่อนใช่ไหมปีก่อนปีก่อนใช่ไหม
ปีก่อนปีก่อนเออขอแต่ปีก่อนปีนี้ยังไม่ได้แต่งเลย
เออ ทำไมอ่ะอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้
เออย้ายทีม
ผู้หญิงก็ว่าขอที่นี่ก็ต้องมาแต่งที่นี่แต่จะย้ายทีมไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน อ้าวนะครับนั่นก็เป็นหนึ่งบรรยากาศที่ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของชีวิตสุชนนี้กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
เออ ใช่ ใช่
ขออวยพรให้
ก็ จากห้าร้อยก็จะกลายเป็นแสน
เคยไม่ใช่ ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จแล้วก็
เออ ครับผม
ให้คบกันนานๆรักกันนานๆแต่งงานกัน
อืม ใช่
นานๆเลยนะครับ
นาน
นอกจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสุชนแล้วผมมีอีกหนึ่งไฮไลท์เลยเป็นลีลารู้จัก
ๆอ่า อะไรเอ่ย
รู้จักไอ้นี่ไหมกังนำสไตล์
อันไหน กังนัมสไตล์อ้าวไซนี่
อ่ะดังมากเลย
ดังมากๆสุดยอด
เออดังมากเลยปีนี้เขากลับมาอีกแล้ว
อืม มาอีกแล้วพร้อมกับซิงเกิลใหม่
ท่าเต้นใหม่ เออ
Gentleman
อ่าท่าเต้นหามากเลยเต้นไง
Motherfucker gentleman.
ถ้าขำทำไมอ่ะ
ฮะ
เขาเต้นอย่างเงี้ย
เปล่าผมคิดว่ามันน่าไปคล้ายกับวงเกาหลีวงหนึ่งไม่เห็นจำไม่ได้แล้ว
บาวายเกิล
ใช่ไหม
เออมันเป็นท่าเดียวกันเลยที่เต้นอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออเออเออแต่ตายทำเงี้ย
แต่นี่เป็นผู้ชายเด้ง เด้ง นี่ผมว่านะชื่อเพลงกับไอในเนื้อเพลงเนี่ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้แบบว่า ในมิวสิกวิดีโอด้วยมันไม่เข้ากันนะ
เออ เออ
Gentleman ภาษาอะไรที่แบบเอาเปรียบผู้หญิงทุกอย่าง
อ้าวก็เขาก็หาไปแต่ว่าผมมีตัวหนึ่ง
อ่า อืม
ที่ใครใครที่ไปสนามเนี้ยจะเห็นเลยว่าโหเต้นเก่งมากเป็นมาสคอตที่ลีลาสะใจมาก
อือฮึ มาสคอต
เออมีคนหนึ่ง
ที่ใส่ตัวใหญ่อะนะ
เออตัวใหญ่มาสคอตอะเต้นแบบว่าผิวมากตอนที่เขาเต้นกังนัมสไตล์เนี่ยโอ้โหมีคนมองเต้นเป๊ะเลยเออ
เออ อืม ผมอยากรู้ว่าไอ้คนที่อยู่ในหุ่นมันเป็นคนเดิมมั้ยเนี่ย
คนเดิม
น่าจะคนเดิมไหม
เออมาวันนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลใหม่ก็ยังเต้นสะเดาเหมือนเดิม
อืม
เออเดี๋ยวเราเอาการเต้นลีลาการเต้นมาประกอบกับเจนเทลแมนของ
อ่า อืม
ทรายแล้วกันว่าจะเป็นยังไงกับลีลาการเต้นของมัสคอตสิงห์ท่าเรือไปดูครับ
ครับผม
아리까리하면 까리해. 알랑가 몰라. We like we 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 like party 해. 있잖아 말이야, 이 사람으로 말씀드리자면 말이야, 용기 패기 똘끼 멋쟁이 말이야, 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 말이야. Damn girl, you so freaking sexy. I'm a motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
อ่ะดูแล้วก็กวนดีเหมือนกัน
อ่าเป็นสีสันไป
นะครับถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้หัดเต้นก็ตามแต่ผมว่าเดี๋ยวสักพักเขาต้องหัดเต้นท่านี้
อืม อืม
อึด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 
ผมว่ามันจะลำบากนะตรงว่าว่าตรงหุ่นเอวมันใหญ่
ทำไมอ่ะ เอาเหรอ
พี่เคยเห็นไหมพวกเวลาเอวใหญ่เขาไม่ได้โยกนะเขาจะเอามือดันข้างหลังอะแล้วตัวมันจะไปข้างหน้าเนี่ย
เออ
<laughs> อันนี้มันจะเรียกเรียกเสียงฮาได้อีกส่วนหนึ่ง
เออก็รอดูกันนะครับนั่นก็เป็นบรรยากาศที่เอามาฝากกันสองสองคลิปที่ประทับใจนะครับ
อ่า ครับ อืม มีทั้งความซึ้งและความฮา
น่าน่ารักดี
อืม
นะครับก็เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าเนี่ยมาติดตาม สาวๆ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วคราวนี้ไปที่ ที่ไหนดีเดี๋ยวค่อยดูช่วงหน้าแล้ว
นี่แสดงว่าเสพนมมากนะตัวสูงอ่ะนี่ผมกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนไม่สูง
เฮ้ยผมชอบกินนม โอเคเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับกับนม
อ่า
Right along. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Right along. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time.
อ่ะกลับมาช่วงที่สองโอ้โห
ครับผม
เริ่มร้อนตะกี้ขายเครื่องกรองน้ำมา
ขายได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ดิ
เดือนนี้เอาอะไรกินเนี่ยค่าคอมก็ไม่ได้เลย
เอาเงินเดือนเดียวเจ็ดพัน อ่ะ
เออ
ช่วงนี้เนี่ยรับปริญญานะครับก็จะมีหลายที่เลยอย่างเช่นมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ครับ อืม อือหือ
ศูนย์รวมเลยมกรุงเทพเนี่ยการันตีว่าศิษย์เก่าศิษย์ใหม่จะแต่งตัวแข่งกันนี่ผมชอบนะงานแบบเนี้ยงานแต่ง
ส่วนรวม ใช่ อ่า
อ่างานแต่งก็จะแบบผู้หญิงก็จะ
ไม่เจอกันนาน
ผู้หญิงก็จะแต่งเต็มเลยเพราะว่างานแต่งนานๆจะได้เจอเพื่อนทีก็จะแบบแต่งแข่งกับโต๊ะอื่นๆ
อ่า อืม ใช่เพราะว่าบางทีอ่ะถ้าสมมติอย่างเราแต่งเองเนี่ยเจ้าสาวเราก็จะมีเพื่อน
อ่า อ่า
เพื่อนบางคนเราอาจจะไม่เคยเห็นนะอยู่ต่างประเทศ
อ่า
แต่ว่าอยู่ดีบินมางานปุ๊บ
เออ
ไม่แต่งละ
เอออะไรแบบนั้น
<laughs> คุณเจอตัวเราตัวเลือกใหม่
บางทีเนี่ยอาจจะแบบว่าแต่งเต็มมาให้ผู้ชายแบบอาจจะเจอเนื้อคู่ในในงานแต่งงานเออ
อ่า อืม ใช่ ใช่บางทีเพื่อนเขากับเพื่อนเราจะทำฟาวล์กันก็ได้
เออประมาณนั้นเสียบเหรอ
เอออาจจะเปลี่ยน <laughs> เข้าไปทำฟาวล์
อ่ะ
เออ
นั่นก็เป็นหนึ่งหนึ่งสถานการณ์อีกหนึ่งสถานการณ์ก็คือเรื่องของงานวันเกิดเพื่อน
ครับ อืม
งานรับปริญญาเนี่ยชอบเลยเพราะว่าอันนี้ก็จะแต่งตัวอีกสไตล์หนึ่งเออจะแบบแข่งกันสุดๆเลยอีวันรับปริญญาเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่าใครเป็นคนใครเป็นผี
ใช่ ใช่ นะครับเพราะว่ามันอ่า
จัดกลางวัน
นี่มีทางเลยแนะนำ
ทำไม
งานรับปริญญาของมอกรุงเทพ
อ่า
รับจริงที่ศูนย์เศรษฐกิจใช่ไหม
อ่า
แนะนำให้ไปวันนั้น
เออ
มีมาเหมือนกัน
โอ้โหสองหญิงเลย
ใครอยากไปนี่รถรถลานี่ไม่ต้องเอาไปนะ
เออ
นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินแจ่มตั้งแต่อยู่ข้างล่างแล้ว
เออ เออจริง
ผมเคยไปทีนึงอ่ะขึ้นบันไดเลื่อนจากข้างล่างขึ้นบนอ่ะ
เออ
เนี่ยขึ้นลงอยู่บนตรงเนี้ย
เออ
ขึ้นลอยขึ้นมาจนปวดท้องอ่ะ
ขึ้นมาดู เพื่อดู
ดู
ตัวงอ
เดินลงอย่างนี้
อยากจะเข้าไปทำฟาว
เข้าทำฟาวเข้าด้านหน้า
เข้าไปเสียบ
เสียบจากด้านหน้าไม่ฟาว
เอ้านะครับนั่นเป็นบรรยากาศที่เราจะมาฝากกันแต่ว่า สาวๆในวันนี้เนี่ย เราก็จะเอามาฝากกันเหมือนกันไอ้ที่ปริญญาปริญญานี่ไปหาดูเองไม่เกี่ยวกับบอล
ครับ อืม แต่เนี้ยซื้อตั๋วเข้าไปไม่กี่บาท
เอ้ยเห็นเลย
เห็นเลยมุมดีด้วย
เออ มุมดีอยู่ข้างบนไอ้ข้างล่างปุ๊บโอ้นมนมโอ้นมนม
เดินอยู่ข้างล่างปุ๊บซอง ซองซอง โอ้เราไปดูดีกว่า
เออ
อ่า
สิงห์ท่าเรือ
ถึงท่าเรือแล้ว
กับพริตตี้ที่นี่ไม่เคยทำให้ความไม่ให้ใครผิดหวังเลยนะครับ
วันนี้เด็ดแน่
เด็ดทุกปีนะครับนอกจากที่เราเคยเอามาออกรายการเราหลายครั้งแล้ว
ๆอืม
ตอนนี้ก็ยังเด็ดอยู่เหมือนเดิม
ผมว่าไอ้สนามเนี่ยผมพูดอีกทีนึงคือสนามเนี่ยผมเห็นว่าประมาณสองสามปีแล้วนะ
อ่ะไปพบ อ่ายังไง
จะใส่เสื้อเทาๆอ่ะผมจำไม่ได้ว่าเป็นของของที่ไหนแต่ว่าเป็นเสื้อเทาพริตตี้ที่เนี่ย
เออเออเสื้อกล้ามเออ
ใส่เสื้อกล้ามอ่า ไม่รู้ว่าเขาคัดหน้าตาหรือว่าคัดแบบว่าคัดนม
คัดนมก่อนคัดนม <laughs> คือจะบอก
ใหญ่จริง
จะบอกว่ามันตรงข้ามมาเลยนะแฟนบอลที่เนี่ยโอ้โห
อ่า
อย่างโหด
อย่างโหด
เออแต่พริตตี้เนี่ยอย่างน่ารักอ่ะเออมันแบบ
อืมหน้าทะนุถนอม
เออมันกลายเป็นแบบว่าเหมือนแบบว่าผู้หญิงได้แฟนแบบได้แฟนหน้าโหดอ่ะ
อ่า อ
ผู้หญิงน่ารักได้แฟนหน้าโหดเลยแบบเนวัดดาว
ืม
อ่ะ
ไปดูกันเลย
ไปดูกับน้องๆทั้งสามคนครับของสิงห์ท่าเรือ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพิร์ลค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฝนค่ะ
ก็ก็ดูก็ดูดีนะคะ
ก็สนุกสนานค่ะ แฟนบอลน่ารัก อาบน้ำบ่อยๆค่ะ
เปิดแอร์ค่ะ
อันนี้ก็ว่ายน้ำนะคะ ไม่มีค่ะ ชอบก็คือชอบเนอะ
ชอบขาวตีเอ๋อค่ะ
อันนี้ไม่ชอบผู้ชายค่ะ ชอบผู้หญิงด้วยกัน summer เนาะก็ไปเที่ยวทะเลมาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ไปทะเลค่ะ
นี่ก็ไปทะเลเหมือนกันค่ะ ไปเสม็ดอาจจะเสร็จทุกรายอะไรอย่างเงี้ย มีแฟนแล้วค่ะ
มีแฟนแล้วเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันค่ะ มีแฟนแล้วค่ะ ก็แฟนบอลไทยก็เชียร์บอลนะคะ ให้สุภาพแล้วน่ารักมาก โอเค ไม่มีอะไร
ค่ะเหมือนกันค่ะ
โอ้โหเห็นแล้วเป็นไงน่ารักนะ
น่ารักมาก
เออวันนี้ของงดของงดล้วงกระเป๋า
ยังเหมือนเดิม ปกติทำเท่ล้วงกระเป๋า
เออล้วงกระเป๋า
ล้วงเงินเหรอ
เปล่าล้วง เออ
จริงๆนี่ผมก็เซ็งแล้วนะ
ทำไม
ตัวไม่สูง นี่เป็นคนชอบกินนมใช่ไหม
ทำไม เออ
แต่ผมเป็นคนไม่กินนม ผมชอบบีบ บีบแล้วมันก็หก
โอ้ย อ๋อเลยเลยไม่ได้กินเลย
<laughs> เลยไม่ได้กินนะ เจอนมมาชอบบีบ
เฮ้ยผมได้เปรียบมากเลยตัวสูงอะ
เออ
เดินข้างมองน้องครับโอ้โหทำเหมือนคุย
โอ้โหนั่นไง ของผมนี่แบบมองอย่างนั้นไม่ได้ไง เขาเห็นนะเหล่ปุ๊บนี่เห็นเลยอ้าวไอ้นี่มองอะไร
เออ เออเออครับอ่ะก็ใครที่อยากทำความรู้จักกับพวกเธอทั้งสามคนก็ทายไปดูที่แพทสเตเดียมนะ
อืม ครับ เออ
เออไปทักทายกันแล้วก็พูดคุยกับพวกเธอได้
เพราะพวกเธอก็อาจจะชินกับสถานการณ์ที่ ดุดันของแฟนบอล
เอออะไรประมาณนั้น
<laughs> พวกเธอชินแล้วบางทีบางทีบางทีเราเข้าไปปุ๊บเราแซวเลย
เออ
ใหญ่จัง ได้ไหม
ผมมองว่าแซวอย่างนั้น
มัดคอร์ดตัวใหญ่จัง
อ๋อ
เออ
มันจะดูโหดร้ายไปหน้าบีจัง
อ่า
เออ
ลูกบอล เห็นกรรมการจับไง
แต่แต่แต่
อ๋อแต่ ที่เขาเป่าใช่ไหมแบบบอลบีบ
แต่ เออบีบแต่
เออ
อ่ะนั่นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับผมฟุตบอลอินดี้ก็ดูไปขำๆอย่าคิดมากนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าเราจะเอาเรื่องราวอะไรมาฝากกันก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันแฟนเพจมีทีมงานเอาไปโพสต์ไว้แล้วนะครับกับรายการย้อนหลังที่จะดูได้
ครับผม ครับผม อืม เข้าทำอะไรเข้าไปด่าก็ได้
เออครับไม่ทำอะไรก็ไม่มีที่ทำไม่มีที่จะทำอะไรก็เข้าไปด่า
ที่ระบายเข้าไปด่าเราจะเข้าไปด่าตอบโต้
เออเข้าไปด่า เออด่าด่า
เพื่อเป็นความสนุกสนาน
ด่าคืนแม่งเลย นะครับอ่ะนั่นเป็นทั้งหมดของฟุตบอลอินดี้ในสัปดาห์นี้ครับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
เออ ครับ สวัสดีครับ
Every day I'm shuffling.
Shuffling, shuffling.